อัดยังนะ คลิปวิดีโออัดยัง ทำไม ที่อัดคลิปวิดีโอผมหายไปไหนเนี่ย อ๋อ นี่อยู่แล้ว อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ ก็ว่าหายไปไหน โอเค สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้พบกับผมอีกแล้ว การนะครับผม วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Speed Drifter นั่นเองเกมเก่าเกมเดิม ใครที่เป็นผู้ติดตามเก่าของผมน่าจะเคยเห็นอยู่ว่าผมเคยอัดคลิปนี้ไปแล้ว เนาะ ไม่เชิงว่าอัดคลิปวิดีโอนี้ไปแล้ว อาจจะเคยเห็นผมเล่นเกมนี้ไปแล้ว แต่สมัยก่อนนี่กากมาก โอเค แล้ววันนี้เรากลับมาเล่นกันอีกสักรอบเนาะ กับการแต่งตัวแบบ สไตล์แบบชิลๆเนาะ นี่ชิลๆ ขอแบบตึงๆชิลๆ ทรงผมก็แบบชิลเนาะ เดี๋ยวเราจะใส่เซ็ตผมแบบ เป็นเซ็ตจริงๆอะนะ ที่จริงการแต่งตัวของเราก็สบายๆนะ โอ้โห โห เอาแต่งแบบไหนอะเท่กว่า ผมยาวนี่ไม่ค่อยเท่นะ ผมเอาผมสั้นดีกว่า นี่ ได้ละ ไป เราไปเล่นกันสักตาสองตา แล้วเราก็จะไปหาคน ไปหาผู้หญิงในแบบในโซนกัน ใช่ ไป เรามาเล่นกันในโหมดคู่รักกันเลย จะได้เห็นความกากหรือความเก่งของผมก็ไม่รู้นะคลิปนี้ เพราะว่าผมถ่ายตอนกลางคืนด้วย ก็อาจจะมีแบบอยากหลับบ้าง เสียงเพลียบ้างเนาะ ไป เตรียมตัวกันเลย Ready go คลิปนี้จะไม่มีการตัดต่ออะไรทั้งนั้น เพราะว่าเราเพิ่งกลับมาอัด เราก็อยากจะคุยกับท่านผู้ชมให้นานๆนะ ส่วนใครที่อยากจะข้ามไปตอนที่ผมเล่นเลยก็ ไม่เป็นไร นะ ไม่เป็นไร เราก็ไม่ได้คิดอะไรมากมายขนาดนั้น โอ้โห 20 วิเราก็หาเจอกันแล้ว โอ้โห เป็นด่าน ที่เกี่ยวกับสุสาน ส่วนคนที่เราเจอก็เป็น เหมือนจะเป็นสาวเกาหลีนะ หน้าตาเกาหลีมาก ว้าว มีสาวไทยด้วยทุกคน ใช่ไหม ใช่ไหมน่ะ ที่อยู่ฝั่งสีเหลืองอะ อาจจะเป็นไปได้ <coughs> เราก็อาจจะต้องแบบมีการเปลี่ยนเสียงกันเล็กน้อย เพราะว่าปกติที่ทุกคนได้ยินเสียงผมเนี่ย มันจะเป็นเสียงแบบนี้ แต่วันนี้เราก็จะใช้เป็นเสียงแบบนี้เพื่อทำให้แบบ ฟังไม่คลุมเครือมากเกินไป อาจจะเป็นคนไทยจริงๆด้วยนะทุกคน ไป Ready go โอ้โห สปีดดริฟต์นี่มัน รู้สึกบูทนี่แบบมันธรรมดามาก ไปแล้วทุกคน ไปแล้ว รถของผมเวลาชนกับกำแพงมันจะทำให้มันอะไรไม่รู้นะ มันจะรีเซ็ตค่าอะไรไม่รู้ แต่รู้สึกว่าเหมือนมันเร็วขึ้นด้วย ผมก็เลยตีความไปว่าเหมือนมันจะทำเพิ่มความเร็วด้วย โอ้โห เผลอชนก่อนที่จะขึ้นมา ให้ตายสิพี่น้อง เฮ้ย ได้อยู่ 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 โอ้ย ชนกับกำแพง ผมด้านกากแล้วนะ บูท บูทครับ บูทยาวๆ จังหวะนี้ บูทยาวๆ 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 นะจังหวะนี้ โอ้โห จังหวะชนก็จังหวะขึ้นมาพอดีนะ โหมดนี้เป็นโหมดที่ผมชอบมากที่สุดในการเล่นนะ สปีดดริฟเตอร์ ไปเลย ไปเลย มิดอะครับทุกคน พอดีนำโด่งอะ นำโด่งอะครับ ทำไมหรือ ผู้ของผมมันเก่งอยู่แล้ว น้องๆ ไปเลย ไปเลย โอ้โห ก็ชิวๆอะนะ เจอพวกไม่ค่อยตึง <coughs> ไหน ขอดูหน่อยซิ มีใครทันเข้าหรือเปล่า โอ้โห สุดท้ายก็ไม่มีอ่ะนะน้องๆ พอดีตี้พี่ตึงสุดละ ที่จริงรถนี้เป็นรถเช่านะทุกคน เขาให้เราเช่าหมดกี่วันไม่รู้ แต่ถ้าเกิดหมดรถคันนี้แล้วก็อาจจะแบบ อาจจะกลับไปไก่เหมือนเดิมก็ได้ เราก็ไม่รู้นะ อุ้ย เวล 10 จริงเหรอวะ เฮ้ย นี่เราเล่นกับคนเวล 10 เหรอทุกคน เขาดูเหมือนไม่ใช่คนเวล 10 อ๋อ ทำไมจมูกตัน ไม่รู้ <coughs> โอ้โห เราจะไปต่อกันในเกม อาจจะตัดไปเลยก็ได้ เพราะว่าช่วงนี้อาจจะไม่มีอะไรทำแล้ว หรือไม่ตัดดีนะ ไม่ตัดดีกว่า พอดีขี้เกียจอ่ะนะ ฮ่าฮ่า ไป เดี๋ยวเราจะไปต่อกันเกม 2 ก็ระหว่างนี้ก็ขอเล่าอธิบายอะไรสักอย่างหน่อยละกัน ช่วงนี้อาจจะแบบลงคลิปช้า ผมอาจจะต้องแบบ ถ้าเปิดเทอมอาจจะต้องได้แก้ศูนย์ <laughs> ผมติดศูนย์ทุกคน <laughs> ทั้งหมดกี่วิชาไม่รู้ แต่รับรองว่าเยอะแน่นอนเลย ช่วงนี้ ไม่ใช่ว่าช่วงนี้ ผมไม่ได้ลงคลิปมานานเลยดีกว่า ผมอาจจะกลับมาลงคลิปบ้างเนาะ ก็ห่างไปสัก 2 วัน 1 วัน อาจจะเป็น 1 วัน 30 นาทีก็มาลงคลิปทีหนึ่งเนาะ ไป Ready go เหมือนเดิมนะจ๊ะ เป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยในการแก้สูตรแก้รอเนาะ ช่วงนี้ก็อาจจะต้องมาถ่ายคลิปบ่อยๆ เพราะว่าผมไม่มีอะไรทำแล้วจริงๆ อาจจะเป็นคลิปสปีดดริฟเตอร์ คลิป Roblox บ้าง คลิป Roblox ก็จะอาจจะอัดกับเพื่อนโดยที่แบบไม่ได้เปิดคลิปเนาะ เพราะว่าอัดกับเพื่อนชิวๆฮะ ส่วนคลิปที่ผมจะอัดคนเดียวก็จะเป็นคลิปที่แบบชอบขึ้นมาหน่อย แต่ถ้าเกิดอัดกับเพื่อนก็ชิวๆครับทุกคน ชิวๆอันนะ เหมือนทีมสีเหลืองนี่มันเหมือนเคยเจอกันหรือเปล่า ใช่ไหม เหมือนคนเดิมนะเอาจริงๆอ้าว ถ้าเป็นคนเดิมนี่ใช่เลยเด้อ ก็เคยเห็นเราแล้วอะ คนนึงทุกคน ขอกินน้ำกัน มา กินน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้ว <coughs> โอ้เวล70เลยเหรอ โอ้ย ได้ ตึงกันนะ ไปเลย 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 โอ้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 ยตึงจริง ตึงจริง ดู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 เอาไปเลยอะครับน้องๆ ไปเลย กลัวอะไรอะกลัวอะไรอะกลัวอะไรล่ะน้องๆโหที่จริงนี่มันไม่น่าจะยาวขนาดนี้เพราะว่ามันต้องลงไอ้ตรงเส้นว่างระหว่างกลางมันจะได้เร็วขึ้นใครที่แบบไปสุดนี่มันช้ามากเลยนะไปเลยนี่คู่พี่แบบเก่งอยู่แล้วน้องๆโอ้ยม้ายังตามไม่ทันทุกคน รถน่าจะเอามาสุดอยู่นะส่วนรถเราก็ของฟรีก็ไม่อัพหรอกได้มาปุ๊บก็เทสเลยนะโอ้ดูดิโอ้ม้าตามไม่ทันแบตใกล้หมด โอ้โห แบตใกล้หมดแล้วตอนนี้ฮะ